เอา ริ้วโค้งซอยเบิดเลยเด้อพ่อใหญ่น้องเอาเบิดเลยส่วนสิขัวอืมขัวปอดนี่ล่ะขัวตับขัวไตขัวไส้ขัวปอดเขาเอิ้นมื้อนี้เขาใส่ของเขาไส้เขาข้อเขาไส้เด้อ เขาข้อเขาไส้บี อันนี้สิเปี้ยง เออบ่ต้องไปหัวซ่ามาเงี้ยทองวันพี่น้องผมจัดไปเฮา
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดกินเลย
อืมเอาเอาตำแหลกๆอืมอืมอืมตำแหลกๆเออความมีสุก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 
อันค่อยแสบ จับบ่ สิเฮ็ดทุกบ่นี่เฮ็ดทุกบ่ มันทุกบ่มันคืออยู่บ่ มันคืออยู่
เอาก็กินติล่ะคันคิดว่าสิกินดิบต่อพี่ต่อน้องนั่น
ก็ว่าปอบก็ต้องกันน้อง
เออ เอาตำมันแหลกๆเด้อ
แล้วก็จะเอาทั้งสี่ตัวก็เดียว
เออเอาเอามาตำใส่ขัวกับขัวแซ่บๆส่วนพวงนมเฮาสิย่างเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนพวงนมเฮาสิย่างเพราะว่าบ่แล้วข่อยแล้วตำพ่อใหญ่น้อง คันสิแนวนี่ สั่งบ่มีแห้งบ่มีเหี่ยบ่มีแห้งเลย ครับมันก็สิบ่แล้วข่อยนั่นล่ะข่อยว่าคันข่อยหามาให้บ่ว่าสิเป็นเหล้าเป็นซีนแล้วข่อยควรสิได้นั่งท่ากินบ่เอาแม่นความจริงดินี่
แม่มันเฮ็ดสู้ก็กินโลด
เฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดสู้กินอีก ดู นายผู้เฒ่าเด้
ไอ้สาวบันดอนนี่มัน
อืม
ตั้งใจมัน
มันบ่แม่นบ่ทันใจมันมันซ่าหลายมันก็บ่ไหวดิบ่เห็นบ่หัวคนมาท่าตัดผมห้าคนเบิดมื้อได้ตัดสองหัวเอาเบิดเอาพ่อใหญ่น้องเอาเจ้าสิจ้องไปเฮ็ดอีหยังปอดมัน เออ มันจังพอมีทองวันมักมักตัวยำคุมคุม เอาห่วยข่อยฮู้อยู่ว่าเจ้ามักกินดิบนี่ เอาห่วย ยำยำจักบาทเนี่ยโชว์ เอฟ ซี เอฟ ซี
แล้วกูขี้เดียจ
เอฟ ซี เขาอยากเบิ่งมีทองวันยำปอดดิบ
พอถ้ากูขี้เดียจเอากูก็กินเลยทีอ่ะ พอกูไม่กิน
กินขัวเปียๆให้กิน ปิ้งก็ได้ข่อยก็ห้อมสิปิ้งอยู่นี่ เออปิ้งซีนมันแล้ว ข่อยฮู้ทีนี้ว่าเจ้าเจ้ามันหัวใจข่อยข่อยฮู้อยู่ว่าเจ้ามักหยังบ่มักหยังน่ะ
กินคือแม่มึงด้วยกัน
แม่นอยู่ หิพากันหิลงไป จังไปเก็บขั้นตอนสุดท้ายมาตำเคียงลงพี่ก้อนพี่ ตำลักษณะจังสี่ที่มันจังแหลกเฮ็ด
เออซื้อไม่แค่นี้แหละลุงซื้ออีกซื้อมา
อืม
อะไรเท่าไหร่
บ่ตำแล้ว นี่มาตำจอกๆแกบมันมาสิแหลกกู เอาลงไปเลยบ่ต้องซอยเอาลงไปเลยกันอ้อนปานนี่
กูต้องเป็นกลาง
เอา ตำตำตำข้าวเดียวแหลก เออว่าซะว่า ละซอยไงคุณพ่อ ผู้เบิ่งเขากัดพวกไอ้ ไอ้แซมซักว่าไอ้อาลัน ถือกล่องประคองชีวิตไอ้เล่าและนายไอ้เสือไอ้ชิ้นเทศห้างไอ้อีหยังบัวลุงเขียว เออ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อไอ้แองกี้ คันเฮาบ่กำกับมันสิได้บ่เพราะว่าทีมงานผู้ลงคนเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดกิน
ข้าวใส่ไปอัน ข้าวใส่ไป
บ่ทันข้าวบ่ทันบ่ทันให้ข้าวคันบ่ทันได้คั่วลงมาซะก่อนจังได๋ก็บ่ให้กิน
แต่ข้าว
เอาเบิดเอาหวยเอาไว้จังได๋เจ้าสิเอาไปเฮ็ดกินบ่คันเอาไว้เอา
ปอดใส่
คันเอาไว้เจ้าสิไปเฮ็ดกินบ่คันเอาไปเฮ็ดกินก็เอาไว้ก็บ่ว่า
พวกปอดใส่เรามันจะหยำ
เพราะว่าข่อยเอามาข่อยบ่เอากลับอยู่แล้ว
พวกปอดใส่เรามันจะหยำไงอ่ะ บอกคุณปอดไม่เกี่ยว
อืมข่อยว่ามันบ่ยั่งล่ะพ่อใหญ่น้องคันคั่วว่าคั่วไว้แล้วคันมันสุกแล้วบ่ยั่ง เว้นมันสิยั่งแต่ตอนที่ว่า บ่ทันสุกบ่ทันเฮ็ดนั่นล่ะ
จำคนให้กินหมด
มันบ่เกี่ยวเฮาก็ตักไปกินเฮียนไผเฮียนมันอีกได้ ข่อยว่ามันบ่เหลือแล้วเย็นนี่ คันบ่ทันสุกนั่นพากันหิอยู่ คันสุกแล้วจังบ่หิ อืมเอา
ผู้ใด
ซอยลงไปนี่อีก ซอยลงไปนี่อีกก็สิปิ้งอีกอยู่เด้
เรื่องไรเกินมันก็แม่นอยู่ล่ะแม่เจ้าเขาเฮ็ดคลิปใช้ยังก็ต้อง
ว้าย
คันเดียวก็ตักเอาบอกผู้ใดกินแล้วมันผู้ตักเอาเลย มันข่อยก็ไปกินหยังกินบ่ทนเลยหรอก มันพอครับ
ขัวอย่าไปว่าหน่อยว่าใดเฮ็ดใส่เบิดโลดเพียเพื่อตักใส่เลยเด้อพ่อใหญ่สอ
พ่อกินเหล้า
ขัว
มันอยากมันเบิดบอกพวกไส้ผู้นึงบอกซ่อนเราโอกมา
กินแซ่บๆซั่นตัวสิไปอีหยังอันนี้เฮาสิย่าง นี่นมงัวพี่น้องอันนี้เฮาสิย่างเลยครับเด้อ บ่าวมีรับรองรสเด็ดเผ็ดมันถูกใจแน่นอนบ่าวมีอาจจะเป็นคนเว้าตรงๆเว้าแฮงแต่ว่าจริงๆก็อยู่ในทีมงานเฮานี่ล่ะเพราะว่าบางท่านก็คืออย่างคุณพ่อสอนแล้วก็ขี้เกรงใจบาดโกมิดก็ออกรู้ซาว่าหยังเฮาต้องกำกับเอาเอออันนี้ว่ากันบ่ได้คันซั่นมันบ่แม่นทีมงานดิทีมงานสิมานั่งอมนิ้วเบิ่งกันโจโลเจเลเป็นไปบ่ได้กับบ่าวมีอันใดสิแซ่บอันใดสิดีให้ในทีมงานได้กินบ่าวมีบ่เคยติ
ทุกเอาพอกินบ่มัก
ปาดเพียใส่เนี่ยคุณพ่อ
ทุกเอาพอกินบ่มักจังหวัดมัก
บาดนี้จัง จังปาดย่างปาดเพียใส่ก่อนเลย
ที่ว่า
เออเดี๋ยวเขาจะเอาไปตาข้างบาดนี้
ท่านทุกเอาพอกินบ่มัก
ห่วยกินก็กินให้มีความสุขแล้วเนาะ
บ่แล้วเดือดเฮ็ดฟ้าเฮ็ดนี่อยู่อย่าบอกคือเขาจะเพ่ง
อืม โอ้ยฟ้าวกับเพียนจ้าข่อยเฮ็ดฟ้าวฟ้าวเป็นตากินกับบ่อืด
เขาจะเพ่งเด้อ
ฟ้าวบ่เป็นตากินกับบ่อืด
บอกเขาจะเพ่งเด้อ แม้กินหมดทั้งที่มันเหรอ
อืม นี่เพียสดพี่น้อง อืม
ประเภทที่งัวก็กินแตะเขามัน
ไม่กินแต่เขาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อสอบ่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 ต้องไอ้นี่บ่ต้องปล่อยเลยปล่อยเลยผมมีวิธีอยู่ปล่อยเลยบ่ต้องไอ้นี่เออ เอา ชิบหาย ห่วย
เนาะ เรียกคือน้ำเลย
อืม
ไอ้ปวดแหงสักก้อนของไข่
มากัว
มาแล้วฮะต้องตักก่อน
เอา ทับพี่มา อืมข่อยขัวนี่บ่มีคำว่าเพราะว่างัวนี่บ่ต้องน้ำเดือดต้องใดก็ได้คือเก่า คันสิเป็นงัว
ปวดแหง
อืม
น้ำเดียวๆโอ้เมียน
อืม
มันต้ม
อืม
แกงเอาลงเลย
ใส่ทับพี่เอาลงเลยเอาลงเลย อืม
ดูน้ำไหมจังไง
เดี๋ยวอันนี้เฮามาย่างทีหลัง
โอ้อย่างว่าทานให้กันอย่าง
อืม อืมเอา ลองเฮ็ดเบิ่ง ตักลงไป
มันจะบอกเบรกก็บอกเตนมาถามกูบอกกอบเฮ็ดหยังอีกผ่อนวะ
อืม
เฮ็ดหยังกูเฮ็ดหยังหนูวันหลายแนวมาท่วง
อืม อืม
เฮ็ดหยังอีกอย่างแกงจืดดูกหมูนี่กูถุน
อืม อืม อืม
มันเฮ็ดมันเฮ็ดอันเดียวมันกูขันดังไฟดู
อืม
พอเฮ็ดเพื่อกินสวย
เอาไปพ่อเดี๋ยวค่อยคั่วต่อค่อยจัดการต่อเองบาดนี้อย่าไปดูแลของเจ้าเลย
เนี่ยท่านใส่มันก็มัน
เออส่วนของเจ้าเลย
ก็มันกี่อย่างหมูยงเก็บไป
อืม บ่มีปัญหา นี่ มันสิคั่วยากคั่วงัวว่าง่ายกว่าหมูเป็นคั่วงัวล่ะพี่น้อง อืม อืมแม่นเสียข่อยคันเฮ็ดแล้วมันบ่ยาก มันยากที่เฮาเฮ็ดเฮาบ่เฮ็ดอะมันยาก
เรื่องฝุ่นเขา ต้อง
อืม เอาไป เออ อืมจวด
แต่มันคงเฉยอยู่
อันนี้สิจังหน่อยนั่งแล่ย่างเด้อพ่อใหญ่สอเฮา ข้อยว่าสิแซ่บอยู่แล้วปิ้ง
ว่าบอกคุยดีกว่า
เอา นี่บ่าวมีเฮ็ดให้กินแซ่บๆนัวๆข้าวเดียวพี่น้อง อืมข้าวเดียวเบิดข้าวเดียวสุก นี่ อืม
เอามาเติมได้หรือบ่น้อง โอ้ บ่เอาอัน
เนี่ย
ตัวดำๆนั่นนี่
อ๋อมันขั้นดำแล้วแต่มันคือของบ่อนมันเนี่ย ของแก่นี่มันมันของปลอมเลย
นี่นี่ล่ะสไตล์บ่าวมีเฮ็ดหยังกินบ่เคยยาก เฮ็ดโคตรง่ายเลย
พวก ดำก็จะดำ
หาน้ำมันเด้อกันนะ
เออ ไปหามาครับ
ดำ ดำก็ดำของปลอม
เอามาเติมไหมครับ
ดำก็ดำของปลอมก็บ่รู้ โอ้ย ดำก็ได้ว่าจะกันดำเลย ดำกินคนกิน
เออเดี๋ยวไปเรื่อยๆรอด อืมอันนี้เขาสิย่าง เป็นแผ่นนมพี่น้องนี่ เป็นแผ่นนม เขาสิย่างแซ่บๆดีพ่อใหญ่น้องถ้าเบิ่งหม่องนี่ นี่แหละที่เด็ด เขาต้องฮู้จักเฮ็ดกิน อืม
จับกูอ้วนชอบจะพวกนม เนี่ยกูกินกับผู้เบาก็ไปกินพวกนมกูเลยง่ายไร
ไป ทีมงานฮอบฮอบไปหาบักสองสาวไว้ใจเด้อคันน้องแจ้ไปบ่ต่ำสองขวดพี่น้อง ง่ายแจ้ไปบ่เคยผิดหวังกันเขาห้ามแจ้สิยะแก้วแจ้สิย่างเข้าไปในร้านแล้วดึงขวดออกมาโลดพี่น้องสไตล์แจ้
จับเอาสักวัน จับเอาสักวัน
จับเอาซะก่อนแล้ว
เป็นสวัสดิ์เส้นเด้อ การลำลีเรื่อน บ่ได้ไว้จะว่ากัน
จะว่ามันได้มาบ่เขาว่าได้ล้านเปอร์เซ็นต์
จักมือมันขายยางบ่จัก
ได้ล้านเปอร์เซ็นต์
ท่านบ่มียางขายยางบ่ได้
นี่คั่วดีๆพี่น้องนี่ละคั่วงัว กันบ้ามีได้ลงมือเฮ็ดมันข้าวเดียวบอกแล้ว
ไม่ใช่อยู่แบบตัวมัน เรียกมันเห็นสักวัน โอ้ยที่ก็มันเสีย ที่ตาม
ได้การแล้วพี่น้องผม ได้การแล้ว นี่ลงไปบาดนี่ เอ้ย บ่แซ่บกับป่วยถอนตัวนี่ นี่ หัวงัวของแท้ อืม มาไปยี่สองมาปรุงให้แน่บาด นี่ สุดจัดประหลัดบอกพี่น้องอันนี้ไว้ทักกอกสองนี่อันนี้ไว้ทักกอกสอง อืม อืม จังได มาเบิดขวงวะ
ในการ
เอาปรุงบ่ให้ตักเลย เอาไหน
โอ้ยครับไปเลย
เออ นี่ละ ตัดกินบาทเท่านั้นเดี๋ยวมันไม่สิยาก
มือพี่น้องเลย ปวดจะบัน
หัวงัวบ่แซ่บกับป่วยเท่านั้น
นี่วันอังคารมั้ง
อืม
มันไปสู่ โอ้ตัวหนึ่งสอง
สองแล้วเนาะ ตักเบิดรวด คนหลาย
ได้เสียมีแซม
เอาเด้อผู้ใดมีของเขาไปหาไพ่มาคันสิไพ่ ว่าไพ่ก็เดือกกันสดๆกับแก้มเขามาเบิดพี่พี่ไอ้ศาสตร์พี่เพื่อน
แย่อยู่
ตักหลายๆเลย
เราทำ
ตักหลายๆเลย ยินใส่น้ำมัน ยินใส่บ่มีผู้ใดกินมีแต่เฮา
โอ้ยพากินพร้อม
มีแต่เฮาดีกิน
เบานี่
ไม่มีผู้ใดกินมีแต่เฮา
แดงว่าอยู่
บ่มีผู้ใดอยู่เจ้าคน
พาก็ได้พอ
มา เฮ้ย บ่เคยขึ้นยากพ่อเม็ดยังกิน มา อืม เอา จัดไป เอามา ซิมมึงก่อนพี่น้องผม อืม อืม
เอาเอาถาดก่อน
บ่
ถาดที่เขา ว่าง พ่อ
อืม
หอดจะ พ่อ
มองนี่ยังแซ่บ อืม อืม อืมปลาหมึก อืม อืม อ่ะ
โอ้ยเฮ็ดง่ายแต่ว่า น่าจะ
เรามองแซ่บอืมแล้วก็ขาวอืม
มันบ่เกี่ยว
ไง
แก้วกล้วย
มากู อืม เมื่อวันของหมักเราตัวหยาบๆจังหน่อยยำของหมักเรื่อยๆ จับไป อืม
ปอบนี่นะ มานั่งพี่มา โอ้ยใช้คลิปดิดังฮอตทั่วโลกดิ
อืม
ยังคือนางโซโลเฮ็ด
พอแล้ว
ฮะ
มาไหวไหว
บ่เอาอันนี้ละ
ไม่นอนแล้ว
บอกว่ามันมีนอนเฮ็ดแล้วซะก่อน
เอาโดดเอาโดด
เอาอันนี้ละ จานนั้นบ่จัง
เบิ่งดักไว้เมืองไทยก็เลย
มานั่งโอ้โหน่ะ
เอาพอแล้ว
เอาไว้นี่จะบ่เอาไว้นี่
เบิ่งนะครับ
เออไปที่มา
แบบแล้วแบบแล้วแบบที่เมียงบ่
บ่ปันมันจะแห้งบ่แห้งโคตร
เอาแบบเลย
เอาพอมันงงๆ
เอาสุกเอาสุกนั่นละ
มาแล้ว ว่าเฮาเอาปักเอามีดปัก เออโอ้ยเท่เฮาบ่ได้ดอกก็ยังบอกแล้ว
เขาขวาเขาซ้าย
เป็นความรอด ถ้าวงสี่แล้วคำเกียบตัว คือว่าบ่ได้ยังไปอยู่ มาสดอันนี้มา มากินอันนี้มากินขวานหัวนี่
เอามา
ได้ยังไง
ยังบ่ ก็บอกยังบ่
โอ้ยข้าวหลามไอ้เขาเป็นข้าวหลาม
นักการน้องมาว่านนี่
อืม
เพิ่นไป มาส่งบอก
เอา
เย็บเต็กหนึงผู้ใดซื้อมาผมซื้อมากักหนึง ว่าถาม
อืม
ถามผู้ไปซื้อมาเลยซื้อมากักหนึง หรือผู้ละเครื่องมันเหลืออีก ที่จะกินน้องกินบ้าเมียบ่กินถอยไปละไปไหมบ่จะลาเรากูสั่ง มันมาสดไง ขัวง่วนขัวปอดขัวหยังพุ่นละ คุณย่า
อืมกำลังพอแบบซัก
ยังไม่ก็สิได้อยู่ดอก
บ่จักกินเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวยังกินไหม
ลองเบิ่งนะเพิ่นอืม
รถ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  คนนี้ไร
นี่เราเฮ็ดแซ่บเลย
แซ่บกิน ย่างห้องน้ำครับ
มาเยี่ยมจังไรแน่แต่เงิน
มันก็มันลดลง มันเป็นทางดุ่มทุกอย่าง
หาขวดมาขายให้ยาย ทั้งวันบ่บัด
จริงๆเพราะหลังเรื่องนี้ทาย่างก่อน
ครับพี่น้องครับผม
ย่างไปเรื่อย แล้วมันต้องได้กินไหมเอา
ว่าจะบอกว่านี่ใส่ทานหมูว่าใส่หมูฝุ่น
ว่า
เอาย่างมัน
ใช่พอดีก็รอย่างพวกนุ่มแบบมีอ่า มี ขี้เถ้ายังน้อยพี่น้อง
ครับ
วิวมันยังได้พวกเขาตั้งใจให้ขี้เถ้ามันไอ้นี่เอง ให้ขี้เถ้ามันโปะเองเนาะพ่อใหญ่น้องละ เออมันยังมีความเป็นบ้านนอกบ้านนอกเฮา
ธรรมชาติบ้านนอก
อืมอืม ย่างพวงนม พวงนมงัวเอา ละพลิกไปพลิกมามันก็สุกดอกคำ อืมแต่อยู่เป็นตัวยังปานไม่กินอยู่
โอ้ยไปหัวคนนี้
อ่ะ อืมดึงลงไปเบิด
บ่สวยมากเลย
มีว่าบ่ถวยบ่
ว่าแล้วผมที่ใส่บุญฮะ
ถ้วยอันเดียว ละจัดไป
ถ้าจะมีอยู่บุญผู้ข้าง คนจะติดคนจะยังไม่บุญผู้ข้าง
อืม
มันมันไหล
นั่น
อืม
โอ้ยขอเจ้าเงินก่อนไปบวชซะ ต้องสิขอแพ้
ว่าไปหยัง
เราสู้กินเนี่ย
ชื่อยังในของมันผู้อื่น
เขามีเจ็ดบาทอยู่ดิ
เอาเพื่อนกินเข้าไป
มันบ่มีผมว่ามันบ่มีใช่ว่ายังว่า
ทวนทวนทวน มาพระเยซูเขามา
บ่ท่านนี่นะ
บักซัก บักซักเขาก็ลุกมึงเลย เขามาได้บาทมึง
เขาเย็นตัวนี้เพื่อน
กินก่อน
เออ
กิน
กินเบิดแนว
กินรถยังไงกินใคร ให้โยกินข้าวทางกู ครับพี่น้องครับผม
ไม่ได้ หัวงัวมาเฮ็ดเอาต้นงัวเนี่ยบ้าตั้ง
พระเยซู
กินซ้ำนั่นเลยกินน้ำกินน้ำกูกินไง แถวว่าร้านคือห้องหรอกเบิด
จบคำนี้เลยลุงเบิด
กูห้องคือร้าน ว่าจะผู้อื่น เจ้าของคำใหญ่อยากให้กินคำใหญ่อยู่
มาเอาไป เขานี่
ก็นั่งประกอบนี่ละ
เออ ถึงก็เว้ยก็ห้องมันกินเนี่ยเถอะเว้ย
กินแล้วก็
ของมันดี ย่างนมกับมันนี่มันกรอบสิดิ
จะคำว่าเด้อ
อืม
ก็เลยท่าน
จัดไป
ที่ชาวบ้าน เบิดขวดนี่หนึ่ง
มันบ่เป็น
เออ
มันต้องเอิ้นบักทั่วใส่
มันว่าเป็นหยังเขาก็จ้งไว้นี่แหละ
ว่าหมายถึงว่าอ่อนซ่อนมันกิน นี่ไง
โอ้ยอันอันซ่ามันกินบ่
ยัง
มันซ่อน
ยังไม่บัง
ฮะ ขอลาม
ตามกูเลย
อาการเนาะ
มาจะผลอาการใช่บ่
ให้ ก็เลยเย็นจบเอา
ขอลามมันอ่อนอ่อน
อันนี้
ขอลามพอเขาขาย
เรามามาส่งเพียงเมื่อวานบัด
เออเพราะว่าขอลาม
แล้วนี่ก็เป็นบอกยังไง
ขอลามบ้านเฮาไม่
เราเรามาเดินคุณที่บ้านบ้านอันนั้น
อ่อนๆนี่ล่ะ โอ้ใส่บ่ นี่เด็ดครับผม
มองมองเย
อืม
ไอ้บทุกนี่คือบ่บ่ถือฐานบ่เขาจริงเลยเด้อ
อืม อืม
นครพนม
ลองกินบ้างกินบ้าง
บ่
อืมบ่
เข้าใจบ่
อืมอืม
เข้าใจสิบ่
อืม
อ๋อคือเพียงนั้นคือ
บ่คือแบบบ้านบ้านอยู่บ้านเฮาอี
เขาเอิดเขาผมว่าของของสดๆที่คืออยู่
อืม
สมฉายาเลยนะ
มักเย็บกูเจ้า
สมฉายาเลยครับผม ไม่ใจใจดี
เดี๋ยวสินั่ง สดน้ำอยู่ครับ
มันไปหุ่นอ่ะ
กินก่อน
อืม
ว่าสิไปว่าเนาะว่าซื้อนะจังสิบ่ไปดิ
ยิ้มก็ได้ตายอีหลีเห็นไหม
พี่น้ำพวกน้ำตัวบดเลยให้น้ำ
นั่นก็
น้ำตัวไหนเห็นอยู่ตัวไหน
เปิดไรลืมข้าวเปิดลืมมีแม่มึงเศร้าเปิดยังเก็บของน้ำ
ร่างมันยังไง
ร่างเป่ากระดาษเพิ่นผู้ใดว่ามาว่าจักสิไปขาย
เอาไปขายไปขาย
กระดาษราคาโลสองบาทหรือหกบาทว่าจัก
ไม่แพงอยู่ดิกระดาษ แพงอยู่ดิลังอืม ย่างพวกนม
ตอนนี้ละมาบ่คือก็ดอก
สุกหรือเปล่าครับ อืมน้องซักว่าได้การ
เหมือนไงดอก
แก้ว
บ่บ่จำกัด
อืมว่ายี่สว สักมันย่างไปแต่แซ่บครับ
ครับพี่น้อง ไม่หกหกสิบเอ็ด ผู้ใดเนาะที่ถามข่อยนะข่อยหกเขาเกิดวันที่หนึ่งกันยา
ย่างมันครับว่าเป็นคนแบบสามอย่างบ่ได้หรอกมันต้องใจเย็น
ผู้ใดผู้นี้เกิดวันที่สองบ่ผ่าน
ไม่เตือนไม่เตือนมาหรอก
แม่น ไม่เขียวมันเบิดหมู่ข่อยไม่ว่าไม่ค่อน
อืม
ผู้หญิงนี่
แม่ว่าแม่แม่ไอ้เปียง
เบิดเมียงมัน
มันบอก
ในหุ่นเดียวกันหุ่น
ย่างพวงนมพี่น้อง
นั่งเป็น
นี่แล้วครับ
ไอ้คนนี้ดิ
เราไปอยู่ไสบ่คุมือเนี่ย
จัก ทางที่ว่า น้อยมีได้ว่า
ครับ
ไปยัง โอ้ยว่านไปเนาะ ไปมันจะเศร้าบอกว่าแแน่นกว่า
โอ้ยขันไอ้ ขันมามา อย่างเราอ่ะนี่อย่าเฝ้าลุกแม่ห่วย
เบื่อก็ได้นะ
ลุกไปใส่
ไม่บอกว่า
เออเออ มา
พอปั๊มอยู่ต้นนั่นนี่มันสูงกว่าหาไม่ซาวบัน
เอานี่บาทนี่
ครับผมพี่น้องครับผม เดี๋ยวจัดการทีเดียว
พอยี่สอพอยี่สอมานี่ซะก่อน
ลุงน้องลุงน้องลุงน้องมา
มาจับซะก่อนมาจับซะก่อน
เจียวคือบ่มีเนาะบาดนี้ใช่
นี่นะครับลุงน้องครับ
ห่วงนม
บ่เฮ็ดเจียวซะก่อนบ่
ห่วงนมไปไปเฮ็ด
บ่บ่ บ่มึงจะขอไทยกูเฮ็ดเจียวมา
อืมอืมอืมไป
บ่เจ้าเจ้าขอเอ้ยกินกินก่อนก็ได้
จัก
มันยังไรอยู่
โอ้ยแล้วยังคำอุ้ยเลยอ่ะ
ลุงน้องครับกินน้ำนะ
ผ่านผ่าน มันไปบ่ได้มัน คือมัน
นี่ละคนข่อยเฮ็ดงานซ่าก็แบบนี้
เด็ดขาดเถอะ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดทุกข์ออกกิน
ลองมั้งแก
เดี๋ยวน้องที่เอาอยู่ลูกพี่
เฮ็ดเจียว
ขอล่องจักบาทกันนะ
อืม
พูดนะ
พวกนมมาแสบหน่อยมามาหมด
เขาแม่มันคิดเมื่อมันก็ไปมา
อืม โอ้ยเดี๋ยวมันยังว่ามันสามมือแล้ววันนี้
มันเยอะบ่มัน เขาเจ้าอีแม่
มามาจับ
เออกูมามา
ร้าน
พ่อทักมากินบ่บ่เทียมบ่
เดี๋ยว เอา
ให้กินแซ่บๆบ่ยังครับผม
เอาให้ซักนะ
ต้องมีต้องมีน้ำพร้อมแล้ว
ซักนะซักซักซัก
น้ำก็เบิดนี่ไปหาไม้คือบ่ได้
ไปอยู่เขา
ไปกินเขาบ่ให้
ปล่อยว่าให้ว่างั้น
จังว่าบ่เทศนี่บ่ซั่น เข้าใจบ่เทศนี่บ่ซั่นกูบ่ไปพวก
ก็มันอยู่นี่แซ่บอยู่
อืมจับ จับก็กว่าอีก
จับกล้วยเดี๋ยวก่อน
หลับงัวก็บ่บ่สู่ดินครับ
บ่ลาบ่กลัวของงัวแล้วมันบ่ลา
กล้วยมาแล้ว
อืม
ตั้ง
ให้บ่กูโคแซ่บบ่แซ่บลอง อย่างพวกมึงครับพี่น้องครับผม
สดขมๆนะลุงน้องครับ
ของเงาะแปะใจโบเรื่องครับ
เป็นยังไง
ไม่จุนี่แซ่บบ่แซ่บใจสู้ครับ
ข้างในบ่ครับ
เฮ้ย
เออเอาออกเลยยัง
ฝ่ายเห็นเป็นคน
อืมไปยี่ตัวสิว่าบ่แซ่บแซ่บ
มีคนป่วยนะ ว่าว่าเสียบครับ
แซ่บทุกคนล่ะแต่มัน
ขอบคุณทุกไรทุกสับทุกการที่กตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยอ้วนๆแล้วพี่น้องผม